ไปดูเรื่องราวสถิติตัวเลขผู้ป่วยไวรัสโควิด สิบเก้า ภาพรวมทั้งประเทศ และภาพรวมของจังหวัดสงขลาในวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ไปดูข้อมูลตัวเลขผู้ป่วยทั้งประเทศวันนี้นะคะ พบว่า มีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นค่ะ ยี่สิบเจ็ด รายนะคะ ส่งผลให้มีผู้ติดเชื้อสะสมวันนี้ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง รายค่ะ รักษาหายกลับบ้านได้แล้ว หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รายนะคะ และมีผู้เสียชีวิตสะสม สี่สิบเจ็ด รายค่ะ รวมไปถึงผู้ที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลวันนี้นะคะ คงเหลือ เจ็ดร้อยสี่สิบหก รายค่ะ มาดูภาพรวมในส่วนของจังหวัดสงขลากันบ้างนะคะ วันนี้จังหวัดสงขลาเรามีตัวเลขผู้ป่วยเพิ่มขึ้น หนึ่ง รายค่ะ ซึ่งเป็นผู้ป่วยนะคะที่เดินทางกลับมาจากต่างจังหวัดค่ะ โดยพบว่าผู้ป่วยจำนวนหนึ่งรายดังกล่าวนะคะ ตอนนี้ก็ได้มีการส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ มีผู้ป่วยที่รักษาหายกลับบ้านได้แล้วสำหรับจังหวัดสงขลาที่ สามสิบ ราย คงเหลือผู้ป่วยนะคะที่ต้องรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยแปดรายด้วยกัน อันนี้รวมผู้ป่วยรายใหม่ที่เพิ่มขึ้นในวันนี้แล้วด้วยนะคะ ขณะเดียวกันนะคะ ภาพรวมของทั่วโลกวันนี้ก็พบว่าจำนวนผู้ป่วยที่มากที่สุดก็ยังคงเป็นผู้ป่วยจากสหรัฐอเมริกานะคะ ที่ยังคงมีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ